สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านเกษตรเมืองช้างวันนี้ก็จะพาทุกท่านมาที่ตลาดชุมชนป่าสนสองใบนะครับอยู่ที่บ้านกระทมตำบลทับทันอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับ อยู่ติดเส้นสุรินทร์สังขะกมที่สามสิบแปดนะครับวันนี้ผมก็แวะมาที่ตลาดแห่งนี้นะครับก็เลยมาเจออ่าเขามาขายต้นไม้นะครับก็เลยน่าสนใจมากนะครับเขาขายต้นกระเจียวนะครับผมซึ่งอ่าผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าที่นี่มีปลูกขายนะครับเดี๋ยวจะพาไปทำความรู้จักนะครับรายละเอียดครับกับเจ้าของนะครับที่นี่ก็จะมีการขายออนไลน์ด้วยนะมีเพจเป็นของตัวเองด้วยเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ตามป้ายนี้นะครับผม กระเจียวหวานบ้านกระทมนะครับจำหน่ายกระเจียวหวานกระเจียวแดงกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับรสชาติหวานหอมกรอบนะครับรับประทานสดได้ทำอาหารได้หลายเมนูเลยนี่ครับสนใจติดต่อนะครับเบอร์โทรเบอร์นี้นะครับศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด แปด เจ็ด สาม สี่ หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สอง หก ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง นะครับแล้วก็มีติดตามเพจได้ครับกระเจียวหวานบ้านกระทม ป่าสนสองใบจังหวัดสุรินทร์นะครับผมนี่ครับสภาพต้นนะครับ มีหลายอย่างนะครับเดี๋ยวไปสัมภาษณ์นะครับกับเจ้าของนะครับอันนี้ก็จะเป็นคนที่มาขายนะครับผม นี่ครับอยู่ตรงนี้ครับผม ครับแนะนำนะครับชื่ออะไรครับ
ค่ะ ชื่อเมย์ค่ะ ชื่อจริงปิยมาศพลศรีค่ะ
นี่ครับวันนี้ผมก็มาดูเห็นอ่ามาข้างมาตรงนี้นะครับเห็นเขามีขายต้นไม้ก็เลยแวะมาดูนะครับผมก็จะมาถ่ายให้เผื่อมีท่านผู้ชมหรือว่าเกษตรกรสนใจที่อยากจะมาซื้อต้นไม้ครับผมเดี๋ยวพาไปชมต้นไม้นะครับขายต้นไม้อะไรบ้างครับ
มีเป็นต้นมะม่วงค่ะ แล้วก็กระเจียวหวาน แล้วก็จะมี
อ๋อ
เสาวรส แล้วก็สะเดา มะดันดองด้วยค่ะ แล้วก็มีมะขาม
ครับผม ครับพาชมนะครับมีขายอะไรราคาเท่าไหร่บ้างครับ
อันนี้เป็น ต้นมะขามใหญ่เปรี้ยวค่ะ
มะขามอะไรครับอ๋อมะขามใหญ่เปรี้ยว
อันนี้ต้นละแปดสิบบาท
ต้นละแปดสิบบาทนี่ครับผม
ค่ะ
แล้วก็มีต้นอะไรครับ
อันนี้เป็นมะดันดองค่ะ แปดสิบบาทเหมือนกัน
อ๋อ
แล้วก็เป็นสะเดาทวายค่ะ จะเกิดทุกฤดูเลยค่ะ
นี่อะไร
อันนี้เสาวรสสีม่วงใหญ่
อันนี้เสาวรสนี่ครับ
อันนี้จะเป็นต้นละสี่สิบบาท อันนี้จะเป็นแปดสิบบาท
ครับผมเสาวรสนี่เป็นเสาวรสพันธุ์อะไรครับ
เป็นสีม่วงใหญ่อะค่ะ
สีม่วงใหญ่อ๋อ
ค่ะ ต้นละสี่สิบ
นี่ ครับผมราคาไม่แพงครับผมถูกมากครับ
หัวดอกกระเจียว
ครับ
จ้า อันนี้จะเป็นต้นกระเจียวแดงค่ะ เป็นกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งค่ะ
อ๋อ
ต้นละสิบห้าบาทค่ะ
ต้นละสิบห้าบาท
เจ็ดต้นหนึ่งร้อย
เจ็ดต้นหนึ่งร้อย
อันนี้เป็นหัว หัวกระเจียวแดง
ครับ
เป็นกิโลละร้อยหกสิบจ้ะ
มาดูฝั่งนี้นะครับ นี่ครับดูต้นสวยๆนะครับผม นี่ครับต้นฝั่งนี้เลยนะครับ
นี่ค่ะ บางต้นมันจะมี มันจะขึ้นมาสองหน่อสามหน่อเลยค่ะ ปลูกแค่หูดิหัวเดียวเอง
อ๋อ ครับผม
มันจะขยายพันธุ์ไปเรื่อย
อ๋ อยู่ที่สวนนี่ปลูกเยอะไหมครับ
ปลูกประมาณไร่กว่าๆค่ะ
ได้กว่า
ปลูกปลูกหลายที่เหมือนกันค่ะ
อ๋อ มีหลายที่นะครับ
ค่ะ
เดี๋ยววันไหนว่างเดี๋ยวผมจะพาไปชมที่สวนครับ วันนี้ก็พามาชมที่นี่นะครับ เผื่อใครที่สนใจนะครับ เผื่อใครผ่านไปผ่านมานะครับ สามารถแวะมาอุดหนุนได้นะครับ ผมราคาไม่แพงนะครับ ผม
อันนี้มะม่วง
มะม่วงอะไรบ้างครับ
อันนี้มะม่วงแดง แดงจักรพรรดิค่ะ
แดงจักรพรรดิต้นเท่าไหร่ครับ
ต้นละแปดสิบบาท
แปดสิบบาทเองครับ ผมราคาถูกมากครับ
อันนี้เป็นน้ำดอกไม้สีทองค่ะแปดสิบบาทเหมือนกัน
น้ำดอกไม้สีทอง แปดสิบเหมือนกันครับ
อันนี้ อาร์ ทู อี ทู อันนี้ต้นละร้อยค่ะ
อ๋ออาทูบิทูต้นก็จะสูงหน่อยครับ ผมต้นละหนึ่งร้อยบาทนะครับ
เป็นมะม่วงแอปเปิลใหญ่
มะม่วงแอปเปิลนะครับ
อันนั้นก็ อาร์ ทู อี ทู เหมือนกัน
อันนี้ก็เป็นต้นใหญ่เนาะต้นใหญ่ต้นเท่าไหร่ครับ
ค่ะ อันนี้ต้นละสองร้อยค่ะ
อ๋อต้นละสองร้อยบาทครับอันนี้ครับตัวนี้ปลูกปุ๊บได้กินปั๊บเลยครับ ผมต้นใหญ่แล้ว
ค่ะ ปีสองปีได้กินเลย
อ๋อนี่ครับ มีหลายอย่างนะครับให้เลือกที่นี่ครับ
ค่ะ
ผมสามารถมาอุดหนุนได้ อืม
นัดรับที่ตลาดก็ได้
อ๋อครับ แล้วก็ที่เพจที่สวนมีจัดส่งได้ไหมครับเผื่อใครสนใจ
จัดส่งได้ค่ะ
อ๋อมีจัดส่งได้ก็ติดต่อได้ทางเพจเนาะ
ติดต่อได้ทางเพจกระเจียวหวานบ้านกระทม
ครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นขึ้นลิงก์ให้นะครับ
ป่าสนสองใบ
ก็มาเลือกมาชมได้นะครับ ราคาไม่แพง
ค่ะ
นะครับ ผมส่วนต้นนี้ก็จะเป็นต้นที่ชำเนาะต้นชำนี้อายุกี่เดือนครับผม
ประมาณเดือนสองเดือน
ประมาณหนึ่งถึงสองเดือนเนาะ
ค่ะ
ครับส่วนใหญ่มันจะออกมันจะออกดอกช่วงหน้าฝนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
หมดฤดูฝนก็มันก็จะแห้งพอมาปีหน้าอีกฤดูฝนมันก็จะขึ้นมาอีก
ครับ อ๋อ
ขึ้นมาเรื่อยๆ
ครับเพราะว่าเขายังมีเขายังมีหัวอยู่เนาะ
มันจะขยายไปเรื่อยๆ ค่ะ
มันสามารถที่จะขึ้นได้ฤดูกาลต่อไปนะครับผมแล้วก็เราก็สามารถเก็บหัวไปขยายพันธุ์ต่อได้เนาะ
ใช่ ค่ะ
นี่ครับ
เหมือนเราเราปลูกหัวเดียวใช่ไหมคะ มันก็จะ
อืม
ขึ้นไปเรื่อยๆ มันจะขึ้นสองหัวสามหัวไปเรื่อยๆ บางทีก็มีเป็นสิบเลย
ครับผม อ๋ออันนี้คือลักษณะดอกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
นี่ครับลักษณะดอกเขานะครับผม
อันนี้ดอกมันจะบานแล้วค่ะ
อ๋อ
ส่วนมากเขาจะกินแบบดอกดอกที่มันอ่อนๆตูม
ครับผมแล้วดอกที่สวนมีขายด้วยไหมครับ
ๆ ขายค่ะ
ขายยังไงครับที่สวนครับ
ขายเป็นกิโลค่ะ กิโลละห้าสิบบาท
อ๋อ กิโลละห้าสิบบาทนะครับผมใครอยาก
บางทีก็มาขายที่ตลาดเหมือนกันค่ะ
อ๋อ
มัดเป็นมัดละยี่สิบบาทขาย
ครับผมเนี่ยครับใครสนใจอยากได้ก็มาได้ที่ตลาด ครับตลาดนี้เรียกว่าตลาดอะไรครับ
ตลาดชุมชนป่าสนสองใบค่ะ
โอเคแล้วก็หรือติดต่อได้ที่สวนก็ได้มาที่ชมสวนก็ได้นะครับแต่ต้องโทรติดต่อก่อนนะเผื่อไม่อยู่นะครับผมก็สามารถมาอุดหนุนได้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับที่ให้มาชมนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ
อ่า